สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์ สูตรร้านเราเองนะ สีขาว อันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุด สูตรที่เคยลงแล้วก็คืออันนั้นจะไม่ใช้แล้วมันไม่ดี แกะก่อนนะแป๊บนึง ค่ะ ตอนนี้เราก็แกะออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีสีขาวแบบนี้ นุ่มยืดมากๆเลยนะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นของเรานะ เรายังไม่ทำขายเลย ไม่รู้จะทำดีหรือเปล่า แต่ว่าจะเป็นสูตรร้านเราแน่นอน คิดเอง ไม่มีสารอันตรายเลยนะคะ ยืดนุ่มมาก จะไม่ค่อยเด้งนะ อันนี้ไม่มีสารอันตรายจริงๆนะคะ เดี๋ยวเราจะยืดให้ดู เนี่ยค่ะ ยืดมากเลยนะ มีทุกสีเลยนะคะ ใครที่สนใจก็แอดไลน์มาได้ค่ะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะคะ นุ่มนะ มีกลิ่นหอมด้วยค่ะ กลิ่นก็จะเป็นกลิ่นลูกอม กลิ่นวานิลา คล้ายๆกลิ่นวานิลา แต่เป็นกลิ่นลูกอมอ่ะ กลิ่นอะไรก็จำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวไปดูมาใหม่ รีดได้บางสุดๆเลยนะคะ กระเด็น มี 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 มีไซส์ใหญ่สุดคือสามสิบนะคะ ไซส์กลางคือสิบห้า มีสองไซส์ ไม่มีไซส์เล็กนะ ถ้าสั่งเรามีแต่กระปุกใหญ่ค่ะ กระปุกแบบนี้ กระปุกใหญ่แบบนี้เลยนะ อันนี้คือสิบบาท คือของเรานะ อันนี้เราจะไม่เอาของลูกค้ามาเล่นหรอก เนี่ยค่ะ อันนี้คือของที่เราทำเล่นเฉยๆ แต่ใช้น้ำยา น้ำยาทำสไลม์ของสูตรร้านเรานะคะ เนี่ยค่ะ แต่ถ้าสิบห้าบาทก็จะอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ ถ้าสามสิบก็เต็มกระปุกเลยค่ะ มีทุกสีมีทุกแบบเลยนะคะ สนใจก็ทักมาได้ก่อน บ๊ายบาย